สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ มาครับในที่สุด ผมก็เลเวล เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสิบ แล้วนะ High Priest วันนี้ผมจะพาไปทำ quest เปลี่ยนบิชอปนะครับ เป็นคลาสสามเนาะ เออ แล้วก็ขอออกตัวก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนของผมครั้งแรก เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ แต่ก็จะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับ ที่ต้องขออภัยไว้เลยก็คือเรื่องเสียงรบกวนเหมือนที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้าง อันนี้ขออภัยครับ อ่ะ ขั้นแรกครับ ให้เราเป็น Priest เอ้ย High Priest เวล เก้าสิบเก้า job เจ็ดสิบ อัพ skill point ให้หมดนะครับ ให้เข้ามาที่โบสถ์ในเมืองพอนเทล่าครับ นี่อยู่ตรงจุดนี้นะ ขวาบน แล้วก็เข้าไปครับ ไป เราเข้าไปกันครับ เราจะมาเปลี่ยนบิชอป เราต้องเอา Holy Water มาด้วยนะครับ น้ำมนต์เนาะ เดี๋ยวผมกลับไปเอาน้ำมนต์ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ผมกลับไปเอา Holy Water มาแล้วครับ มา เมื่อเราได้ของมาแล้ว ให้เราเดินเข้ามาคุยกับ ตัวนี้ครับ หลวงพ่อท่านนี้ครับ เลือกข้าจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรครับ อ่า เขาจะอธิบายมานะ เลือกใช่ข้าต้องการครับ อ่า เราก็จะได้ quest เด้งมาแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเราได้ quest มา เขาก็จะบอกว่าให้เราตามหา Priest ไดยานนะครับ ที่อัมเบล่าครับ อ่า โดยต่อไปเราต้องไปที่เมืองอัมเบล่านะครับ โดยการไปที่เมืองอัมเบล่า ผมไม่พาไปให้ดูแล้วนะ ผมเคยทำไว้ให้ดูแล้วหลายคลิป ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เราคุย เอ็น พี ซี ตัวต่อไปที่เมืองอัมบาร่ากันเลยครับผม มาครับ ผมถึงอัมบาร่าแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆเดินตามผมมาตรงนี้ คุยกับพีทตัวนี้นะครับ ตรงจุดที่เรามาโดดบันจี้จัมป์เนี่ยแหละแถวๆนี้นะครับเนาะ แต่ครั้งนี้ให้เราคุยกับพีทตัวนี้ครับ คุยไปเรื่อยๆครับ จะมีข้อความให้เราพิมพ์ขึ้นมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพิมพ์ตามผมที่เห็นหน้าจอนี้เลยนะครับ อันเนี้ยผมก๊อปในเว็บมา เมื่อเราก๊อปในเว็บมาเนี่ยข้างหน้ามันจะเป็นภาษาไทย พอเราเอามาใส่ในนี้มันจะเป็นตัว question mark ให้เราพิมพ์เองแล้วกันครับว่า ข้ามาเพื่อทำ อ่ะพิมพ์คำว่าข้ามาเพื่อทำครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ให้กดโอเค ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกเพราะอะไร ให้เราเว้นวรรคหลังตัว E นะครับหนึ่งครั้งอ่ะแล้วกดไปครับ เขาจะให้เราเข้าไปในอิกดาซิลครับ เพื่อไปอธิษฐานอะไรสักอย่าง เห็นไหมเราก็ได้ quest มาเห็นไหมคุณ ถ้าเราไม่เว้นวรรคข้างหลัง เขาจะให้เราคุยใหม่ บางคนติดอยู่เนี่ยแหละครับ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้จนหัวเสียนะครับ เพราะอะไร trick มันอยู่แค่นี้เอง ให้เว้นวรรคข้างหลังครับ เออ ผมก็อยากพูดเหมือนกันว่าอะไรครับเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยครับ ไปครับ เข้าไปในอิกดาซิลกันครับผม เข้ามาแล้วให้เดินตามผมมาครับ
Sandalan mo sana ang ulo mo sa unan,
แล้วเราจะเจอแยกอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นสามทางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
Aking kukumutan.
เดินลงมานี่เลยครับ เราให้เราเดินเข้าไปสุดทางครับ มันจะมี dialogue ขึ้นมาให้เราคุยเด้งขึ้นมาเอง เราไม่ต้องกดคุยอะไร อ่า แบบนี้ที่ผมได้รับนะครับ เราก็คุยไปเรื่อยๆครับ ให้เราเลือกว่า the way of meditation นะครับ ก็คืออันล่างสุดนะครับผม
Sumasabay sa musika. At night, I think of you.
มาครับ เมื่อเราคุยกับตรงนั้นเสร็จแล้วนะ เขาจะเด้งเรากลับมาที่หน้าเบลล่า ให้เราคุยกับพีทอีกทีหนึ่งครับ โดยเราจะได้รับ quest ครับ เขาจะส่งเราไปคุยกับแม่ชีที่เมืองฮูเกลครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็ต้องไปที่ฮูเกล เดี๋ยวผมพาไปดูว่าไปถึงฮูเกลแล้วทางเข้าอยู่ตรงไหน คุยกับแม่ชีตัวไหนนะครับ ส่วนเมื่อกี้ช่วงปลายๆคลิปอะไฟล์มันเสียครับ ผมเลยตัดออกให้ แล้วก็มาพูดให้ฟังว่าเมื่อเราคุยจบ dialogue แล้วเนี่ย ก็ให้มาคุยตัวพีทตัวนี้แล้วเขาก็จะให้เราไปที่ฮูเกลเนาะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปที่ฮูเกลกันครับ เดี๋ยวไปเจอที่ฮูเกล เรื่องการนั่งเรือเหาะอะไรเพื่อนๆทำเป็นหมดแล้วล่ะ ผมคงไม่ทำให้นะครับ ไปเจอกันอีกทีหน้าฮูเกลเลย เราจะเอาจุดหลักๆเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเปลี่ยนบิชอปได้ครับ ไปเจอหน้าฮูเกลครับผม โดยการที่เราจะไปฮูเกลต้องนั่งเรือจากอิสลูดนะครับ เรือเหาะ แล้วก็มาลงที่จูโน่นะครับ แล้วเราก็ค่อยนั่งเรือเหาะอีกทางหนึ่งเนี่ยไปที่ฮูเกลนะครับ เนาะ เออ ก็เมื่อกี้อาจจะลืมบอกไป ก็มาบอกให้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าก่อนจะมาฮูเกลมันต้องลงที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่หน้าทางเข้าที่เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อไปที่เมืองฮูเกลครับผม มาครับ เรามาถึงฮูเกลแล้วนะ จุดที่เราต้องไปคือนี่ครับ ตรงติ่งนี้ท่าเรือนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ นี่นะครับ ทางที่เราจะเข้าไปคุยกับแม่ชีนะครับ นี่ ดูตรงโบสถ์ตรงนี้นะ จุดที่ผมยืนใกล้ๆท่าเรือครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราเดินตรงมานี่ครับ นี่ครับ เจอกับแม่ชีนะ Praying Nun นะครับ เขาก็จะเล่าความฝันของเธอให้เราฟัง และให้เราเลือกตอบว่า คุยกับแม่ชีครับ เลือกอันแรกครับฝัน ท่านฝันแบบไหนล่ะ แล้วก็เลือกว่าข้าจะลองไปสืบมาเพื่อท่านแล้วกัน เมื่อได้ quest มาแล้วครับ ให้ออกจากที่นี่ ไป คุยกับกะลาสีเรือ เพื่อจะขึ้นเรือไปโอดินครับ เพื่อเราจะทำ quest ต่อไปครับผม โดยค่าเรือเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย เซนี ผมไม่แน่ใจว่าใช้บัตรคาฟ้าฟรีได้ไหม อ่ะ ผมมีเก้านะ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ออกมาแล้วเดินมากว่านี่ครับ คุยกับโบสแมนครับ อ่ะ ดูสิ เราจะใช้คาฟ้า transport ได้ไหมครับ ไม่น่าได้ครับ ก็จ่ายเงินเขาไป แปดร้อย เซนีแล้วกันครับผม อ่ะ เมื่อมาถึงแล้วให้เราวิ่งไปที่จุดแดงบนนะครับ เพื่อที่จะไปคุยกับวาเคลี่ใน map ถัดไปครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าทางเข้าจุดแดงบนครับ ผมอยู่จุดแดงบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราไปตามเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ไปครับ มาถึงเครื่องหมายบวกตรงนี้ให้เดินขึ้นมาครับ และรีบคุยครับ รีบคุยกับวาเคลลี่ตัวนี้เขาจะส่งเราไปยังห้องทดลอง อ่า เราก็จะถูกเด้งเข้ามาที่ห้องรับรองหรือห้องทดลองนะครับ โดยที่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่เจอวาเคลลี่ตัวนี้แสดงว่ายังมีคนทดสอบอยู่นะครับ ให้เรารอไว้สักพักหนึ่งก่อน แต่สำหรับผมเนี่ยเข้ามาแล้วเจอเลย ก็แสดงว่ายังไม่มีใครทดสอบนะครับ ในส่วนของการจะเปลี่ยนบิชอป เดี๋ยวเราคุยต่อครับ เรียกว่าข้าควรทำเยี่ยงไร เขาจะส่งเราไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ทดสอบเรานั่นแหละ ซึ่งระหว่างทางเนี่ย เขาจะให้ใบ scroll เรามาอันนึง เพื่อเรียกวาเคลลี่มาช่วยเรากำจัด monster รวมรวมถึงบอสด้วยนะครับ บอสก็คือตัวตัว Nightmare Valkyrie ครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก เราพอสู้ไหวครับ เนาะ ผมดูจากข้อมูลเก่า เขาเล่าว่ามันไม่เก่ง แต่เราเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเราสู้ไหวไหม โอเคครับ แต่เราก็ยังมีวาเคลลี่เนี่ยคอยช่วยเราด้วยนะ อย่าพยายามให้ตายนะครับ เนาะ เรา buff เขาได้นะ เอ บี เขาได้นะ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เข้าไปดูกัน อ๋อ ต้องคุยอีกรอบนึงนะครับ เขาถึงจะส่งเราเข้าไปเนาะ เออ คุยสองรอบ เขาจะถอดของเราหมด นี่ เราก็เรียกวาเคลลี่ออกมานะครับ Ancient Language Scroll นะครับ อ่า เรียกออกมา เราก็ใส่ของของเราได้ปกติครับผม โอเค ลุยครับ เห็นไหม เรา buff เขาได้ครับ ฮิวเขาได้ด้วย มี dialogue ขึ้นมาค่ารู้สึกถึงจิตของพลังปีศาจนะครับ โดยจุดที่หนึ่งนะครับ เขาจะให้เราไปจุดที่สายบนเนาะ แต่อันเนี้ย ทำไมผมถึงไม่เห็นเป็นจุดบวกๆนะ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนนะครับ แต่ขั้นแรกให้เราไปจุดซ้ายบนนะครับ มันวิ่งไม่ได้เนาะ ให้เราเดินไปครับ เราอย่าให้วาเคลลี่หลุดนะ ถ้าถ้าเขาตีอยู่เราก็ช่วยเขาตีครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงซ้ายบนเลยครับเพื่อนๆเนาะครับ พอเราเดินมาสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะมีจุดแดงบนขึ้นมาแล้วเห็นไหมเอ้ยจุดสีเหลืองๆเป็นรูปบวกครับ ให้เราเดินไปทางนั้นเลย ไปครับ นี่ครับ เราจะเจอวาเคลลี่ให้เราสู้ไปเลยครับ ไม่เก่งเท่าไหร่เห็นไหมเพื่อนๆ แล้วของอะไร drop มาให้เราเก็บให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถึงขั้นนี้เราอย่าเพิ่งคุยกับวาเคลลี่ตัวนี้ ให้เรากดคลิกขวานะครับ เราเลือกที่สถานะ แล้วให้เรากด fire ครับ fire ก็คือเลิกจ้างอะละครับ อ่ะ เลิกจ้างวาเคลลี่ตัวนี้ไปก่อนครับ เพราะ เขาบอกว่า ถ้าเราไม่กดเลิกจ้างมันจะ bug ครับ ไม่ให้เราเปลี่ยนอาชีพ ซึ่งอันเนี้ยผมดูข้อมูลมามี สองถึงสาม ข้อมูลที่บอกไปในทิศทางเดียวกันครับ อ่ะ ผมลองกดดูครับ อ่ะ เลิกจ้างครับ อ่ะ แล้วเราคุยกับวาเคลลี่ครับ อ่ะครับ เราก็จะได้สกอร์ตัวใหม่มาใช่ไหมเพื่อนๆ ก็ให้เราจ้างเขาอีก อ่ะ จ้างเขามา แล้วคราวเนี้ยก็ให้เราไปจุดที่แดงกว่าล่างครับ เอ้ย เหลือง เหลืองละ เหลืองกว่าล่าง เออ ผมพูดแดงประจำเลยเนาะ ก็เดี๋ยว buff ให้เขาก่อนครับ แล้วก็มอนตรงนี้มันจะโหดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม มาครับ เรามาเจอบอสอีกตัวหนึ่งแล้วนะ อ่า ถึงอันเนี้ย เรา ไม่ต้องปลดทหารรับจ้างออกก็ได้ครับ เราคุยต่อได้เลยนะ เรากำจัดบอสแล้วใช่ไหม เราก็คุยกับวาเคลลี่ตัวนี้ครับผม อ่า ให้เรา เมื่อได้แหวนเนี้ยมา ให้เราใส่แหวนนี้ไว้ในตัวนะครับ แล้วเราก็ไปจุดกลางนั้นนะครับ เดินกลับไปอีกทีหนึ่งเนาะ ให้เราคุยกับวาเคลลี่ตัวนี้ครับ โดยที่ศัตรูพวกนี้เราไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ พอเดินมาถึงวาเคลลี่ตัวนี้ครับ ศัตรูพวกนี้มันก็จะตายไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราคุยกับตัวนี้เสร็จ เราจะเปลี่ยนเป็น Arcbishop ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ มา
Nawala na ng saysay ang Mahal.
เรียบร้อย เป็นไงครับ เปลี่ยนแล้วเนาะ ง่ายครับ ง่าย ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เออ ไป เดี๋ยวผมไปสรุปในเมืองให้ครับว่า มันมีวิธีการและขั้นตอนยังไงนะครับ อ่ะ พอเราอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งเราก็จะถูกเด้งมาที่ห้องนี้นะครับ เพื่อนๆเนาะ เออ ก็ คุยอะไรกับเขาให้เสร็จแล้วเราก็ จบขั้นตอนการเปลี่ยนบิชอปแล้วนะครับ แล้วก็จะได้ของมาด้วยนะครับ นี่ ของประจำอาชีพแล้วนะครับ เนาะ โอเค วันนี้ เราก็เปลี่ยนบิชอปกันเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวผมมาสรุปให้สรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเลิกจ้างเจ้าตัวนี้ก่อนเนาะ ก็อันเนี้ยเป็นการเปลี่ยนบิชอปครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าดูตามเนี่ยมันไม่ยาก แล้วก็ผมจะบอกไว้ว่ามันจะง่ายสุดๆสำหรับสายบู๊ครับ เพราะเรามี AGI ที่เอาไว้หลบได้ แล้วก็เอาไว้ตีมอนได้นะครับ ส่วนสาย sup เนี่ยก็จะต้องระวังตัวนิดนึง โดยสายบู๊เราใช้กระบองตีเดินตี ถ้าสาย sup คุณก็ต้องใช้ heal นะครับ เพราะมอนมันเป็น undead ทั้งหมด โดยที่ระหว่างทางก่อนที่คุณจะมาโอดินน่ะ map มันโหด ทั้งสาย sup สายบู๊เนี่ยก็ให้รีบวิ่งครับมาคุยกับวาไคลี่ พอคุยรีบๆคุยเสร็จเขาก็จะเด้งเรามาที่นี่เลย แล้วก็เข้าไปที่ทดสอบ ไอ้ที่ทดสอบอะผมว่ามันไม่ยากหรอก มอนมันไม่ยากเท่าไหร่ เป็นบอสวาเคลี่เราก็ heal ใส่ได้นะครับ ถ้าสำหรับสาย sup เนาะ เออ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนบิชอปอะไม่ต้องไปสู้กับไอ้ตัวนั้นนะคุณมันเก่งมาก ให้รีบๆเดินเข้ามาเลยครับ ในตรงกลางเพื่อที่จะคุยกับวาเคลี่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนบิชอปให้เรา และไอ้ตัวพวกนั้นนะมันก็จะตายไปโดยอัตโนมัติ แล้วเรื่องวาเคลี่นะครับ มีเพื่อนๆบางท่านบอกว่าอย่าให้วาเคลี่มันหลุดจอไอ้ตัวที่เป็นทหารรับจ้างอะซึ่งมันก็ไม่จริงครับ ถ้าเราเดินหลุดจอห่างกับวาเคลี่ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเด้งกลับมาหาเราคล้ายๆสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับ เออ อันนี้ก็ไม่ต้องระวังนะครับ ถ้าเดินหลุดไปแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็จะเด้งกลับมาหาเราตัวทหารรับจ้างวาเคลี่เนี่ย ส่วน monster ไม่ต้องสู้เลยก็ได้ครับ ไปสู้แค่บอสอย่างเดียว จากที่ผมเดินเมื่อกี้ผมพลาด Raydric Archer ไปตัวหนึ่ง ผมก็คิดในใจว่ามันจะไปต่อไม่ได้แน่เลย ซึ่งความจริงไม่ใช่ ก็เลยทำให้ผมรู้ว่า ไม่ต้องสู้ก็ได้ครับ ไม่ไหวตัวไหนไม่ต้องสู้ ให้รีบๆเดินไปเลยครับ ไปสู้กับบอสอย่างเดียวเนาะ ตามนี้ครับวันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เปลี่ยนได้ครับ รวมนั่งเรือหงเรือเหาะด้วย ง่ายไม่ยากครับเนาะ ไม่ต้องไปซื้อใบคาร์ดสามด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนอาชีพ Bishop ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนวันนี้สวัสดีครับผม
Three, girl, it's plain to see that you're the only one for me.